จากบ้าน หน่วยพิทักษ์ป่า ดอยเวียงล่าในห้วยไสขาว นะหน่วยพิทักษ์ป่าห้วยไสขาว เขตอุทยานแห่งชาติ ดอยเวียงล่า ติดกับที่พักพิง ศูนย์อพยพแม่สุรินทร์ ขึ้นทางขึ้นไป บ้านแม่สเปใต้ ยัง เห็นเจ้าหน้าที่ ที่สับเปลี่ยนกำลังเวร ตามหน่วยป่าไม้ เป็นทางสลับสับเปลี่ยนกันอยู่นี่ว่าชันมาก ชัน ว่าดูนู่นดิ ยังมองเห็นทะเลหมอกอยู่เลยตรงนู้น แล้วจีดูนี่ดิ ไม่ใช่บ้านห้วยฟานมันเป็นเส้นทางมาจากบ้านห้วยฟานเฉย ที่เราเดินมานั่นแหละ ดูดิตรงนู้นยัง ทางพวกเขตพม่าเนาะ ชายแดนไทยพม่าเพราะว่าแม่สุรินทร์มันติดพม่านะ แม่สุรินทร์ เห็นทะเลหมอกอยู่ยังจะไม่ นี่วันนี้วันที่เท่าไหร่14แล้วเนาะ สาธุสาธุ สูงสุดเลย จุดนี้เป็นจุดสูงสุดไหนไปดูฝั่งนี้สิ
มาเราต้องไปทางนี้
<laughs> ไปทางไหน ทางนั้นกลับไปทางเดิม <laughs> ทางไหนนะ
ทางนี้ครับ 5 กิโล
ฟาน
ตรงนี้น่าจะเป็นตรงยอดที่เราไป
โอ้ เมื่อวานเราดันเลี้ยวลงไปทางขวา ไม้ สวนที่ เขตปวดป่าเนาะ มาดูทางที่เรามาไหม ทางที่เราเดินมา สาธุ เป็นทางที่เราขึ้นมาเนาะ จากทางแม่ฟานจากของห้วยฟาน ทางนู้น มองไม่เห็นแล้วมั้ง สูงชันเชียว สาธุสาธุอันนี้ไปทางแม่สเปใต้เนาะลงไปทางบ้านห้วยต้นนุ่น สาธุสาธุ